Hello. You came later than I expected. I've been waiting.
สวัสดีครับเพื่อนๆ พบอีกแล้วกับผม FPS หัวใจนั่งเล่น ในเกม SoloLeveling Solo นะ SoloLevel ก็เกม up level จากอนิเมะที่ชื่อดังก็อย่างเช่นเคยนะครับ ก็มีกิจกรรมอัปเดตใหม่นะ นี่เป็นตู้สุ่มของ นางเรือระบำเดี๋ยวผมพาไปดูหน่อย นี่ ชื่อนางชื่ออะไร ผมคิดว่านางเอกนะ ซาชาเอนชาเฮนิน ลูกครึ่งนะแน่นอน 14,000ครับ ผมจะให้ได้วันนี้ 14,000นั่นจัดไม่มีครับ เพราะว่าถ้าแสงนะผมแนะนำเลยเพราะว่า เป็นตัวสายธาตุที่ว่าพาเบิก พวก story นะ สำคัญมากอ่ะพาเบิก story ทั้งหมดกิจกรรม 20 วันนะ คือถ้าแสงอยากเล่นยากอ่ะstory นะ ตรงนี้แต่ว่าก่อนอื่นจะไปนั่นน่ะผมมาคุยกับ อะไร ก่อนอื่นที่จะมาสุ่มนับมาคุยกับน้องก่อนน้องคัดเลือกเดี๋ยวไปไหนน้องคัดเลือกน้องคัดเลือก <laughs> มันชื่ออะไร มันจะมี นี่นะอะไรนะสะเพาพิเศษเหรอ เนี่ย คือตรงนี้ผมได้เป็นอาวุธเลยนะเนี่ย ผมลองสุ่มดูมันได้เป็น SR นะ ก็เหมือนกับตู้สุ่มปกติเลยครับ แต่ว่า ยังไงอ่ะมันจะเป็นอัตรานะเนี่ย 1.2 ก็ 1.200% นะที่จะออก SSR นะ มีทั้งอาวุธทั้งตัวละครนะครับเหมือนกันนะ ก็ระยะเวลา7วันนะ ก็ยังไงอ่ะพยายามสุ่มมาได้วันนี้นะ ไปเลยก็ได้เพราะเนี่ยการันตีจะคัดเลือกในอีก1ชั่วโมงนะ ก็เหมือนจะประมาณว่า จัดดีรันอ่ะ <coughs> นี่ผมสุ่มมาแล้วก็ได้มา2อย่างนะ ตกลง มาลองสุ่มดูนะเหลืออีก14รอบ การันตีเหรอยังไง มาอ๋อ <coughs> ประมาณนี้ว่า น่าจะประมาณนี้นะเนี่ยมีอีกหน้าหนึ่งคือทั้ง15ชิ้นเนี่ยมันจะมาสุ่มการตีอีกทีนะการตีคัดเลือกนะ น่าจะประมาณนี้นะเดี๋ยวลองดูมาได้ดู ลองคัดเลือก หาอะไรจ๊ะ ภัยพิบัติไหมน่าจะไม่มีนะเพราะไม่ใช่สุ่มตู้นะ อ่านเดียว สกิปได้ไหม สกิปไปเลย ธาตุน้ำหรือคาถา ของพระเอก ไปอีกที ยังไง คาถาเยอะจัง ออกตัวละครบ้างดิ คลิปเลยถ้าม่วงอันเดียวผมจะคลิปเลยนะ มันจะเสียเวลา คาถาไม่รู้อะไร อ๋อนี่ตัวกันตกลงรอบที่เหลือโอเค นี่ก่อน อ๋อมันจะคัดเลือกม่วงมาให้นะแล้วก็ให้เรา สุ่มการันตีอีกทีนะน่าจะเป็นการรีรันหนึ่งวันนะมา ว่า1 ใน 15นี้จะได้อะไรมันประมาณนี้หรือเปล่าไม่รู้นะลองดูน่าจะประมาณนี้นะ เอ้ยแดง มันนับเดี๋ยวตั้งแต่ก่อนจะเที่ยงนะผมเพิ่งมาทำคลิปตอนเย็นๆไง เดินไม่ศึกษาอะไรนะม่วงมา2 อัน ผู้อยู่ท้ายสุดเลย ขี้เกียจรอ สคริปต์ไปไหมเนี่ย อันนี้คาถาไม่มีสายธาตุ
Prey shouldn't covet the hunter's position.
อุ้ย น่าได้ตัวสายน้ำตัวละคร มันเซียง มัสเซียงชื่ออะไรชื่อยากจังแต่ก็สวยนะผู้หญิงสวยอยู่ ไม่สามารถ ดำเนินการแต่ฉบับบันทึกไว้ได้ โอเคอะไร อภิบัติ อันนี้แตกชัวร์ แดงหมดเลย ขอเป็นตัวผมยังไม่มีนะ อู้แดงโอ้โห แดงสอง ไม่เอาอาวุธนะขอเป็นตัวละครแล้วกัน แล้วตัวละครมันเล่นเยอะๆอาวุธเรามันใช้ได้แค่2 ชิ้นอ่ะปั้นไปปั้นมามันก็เหนื่อยเปล่าๆ มาตัวละครน่าจะ
All my training's about to pay off. Probably.
ยังไง
I'll use all my strength!
โอ้น้อง ปัดมังกร ซอชิชู ซอชิอูสายแทง ดีครับดีดีได้ไปอัพซีตัสเพิ่ม ไหนได้ซ้ำอีกนะเมื่อกี้ออกมา2 ตัวใช่ไหมใช่เลย
I never miss.
ธนู
Just enjoy the ride.
สายชิป
It'll work out somehow.
มันได้หมดเลยไหมอยากรู้จัง SR +1เฮ้ยไม่เอาอยากได้ตัวนิว ยังไงอ่ะอยากได้ตัวนิวอ่ะ อย่าง ได้ตัวนิวอ่ะ ขอไปดื่มน้ำไปนะเมื่อกี้ Skip เลยกัน มีแล้วดับมา ไปยาวๆเลยฮะ อยากรู้ไม่เป็นอะไรยังไง เพราะเดี๋ยวผมต้องใช้เวลาไปสุ่มตู้ของนางเอกอีก คิดไปดีกว่า เนี่ยโอ้ตัวซ้ำ ไม่ช่างมัน น้องหาไปกันเหนื่อยแล้ว โอ้ อ๋อตัวนี้ซ้ำ มาอีก7 ครั้งครับอีก7 ครั้ง นี่ผมไม่สกิปรับรองนานแน่ ตัวแรกดูได้
Do you want to grab dinner together?
อีอูชิอี อียูฮีสายฮิว ที่คุยกับภาษาเกาหลีจริงชาอ่านผิดอ่านถูกตัวเซนเซอร์เนี่ย ยังไงมันหลุด สีฟ้า สกิปไปแล้ว อ่ะ5 ครั้งนะ เราจะไปเหยียบสุ่มตู้การ์ดม่วงแล้ว ตู้การ์ดม่วงตู้การ์ดสีเทา ไม่ดู ขอไม่ดู อ่ะครั้งที่3มา โอ้ คัมภีร์มัว คัมภีร์มั่วอ่ะครั้งที่4 15 ครั้งแตกเอ้ยเอาไป SR อีกครั้งหนึ่ง จะบอกไปว่า15 ครั้งแตก1 ครั้งเป็นไปไม่ได้ อ๋อแตก2อยู่ไหมแตก2อยู่ไหม เมื่อกี้แตก2จะเลือกตัวที่ไม่ซ้ำตัวธนู เฮ้ยเอามาดูหน่อย มาดูว่า ดูว่า มาแล้ว
I never miss.
ธนูป่ะ ลูกธนูชิ้นนี้ออกไปนะไม่มีทางพลาดเป้าหรอก
Just enjoy the ride.
หน้านี่ผม ชอบนะ
It'll work out somehow.
ความมืด อิมแฮกอยู่ อีก3 ครั้งครับ นั่นจะเป็นอะไรอยากรู้ฉันมันจะซูมไหมนี่ไหม15 ชิ้นนี่ไหม ผมจะได้หมดเลย สกิปไป ได้มาแล้วซ้ำใส่แสง เขาไม่บอกว่าการันตีอาจจะไม่การันตีเสมอไปนะตู้การันตีอ่ะ เป็นไปได้เหรอ ลูกบอลไฟได้มาแล้ว คลิปนี้ยาวแน่แม่ง สคริปต์แล้วไม่อยากดู มาหมดแล้วตกลงมันเป็นยังไงกัน การันตีการคัดเลือกการันตี อ๋อนี่เหรอการันตี1นี่1นะอาวุธอื่นผมไม่ต้องการหรอก แล้วยังไงต่อ โอ้ย ไม่ต้องจ่ายรายเดือน700 กว่าบาททุกเดือน บันไลเนี่ย เสียเวลาชิปอันนี้คือต้องเติมนะครับพี่น้อง ต้องเติมนะถ้าอยากได้เขาอะต้องเติมนะ เนี่ยการตีเรียนนี้ใน1 วัน เนี่ย โอ้ย โอ้ย พอมัน เสียเวลาฉันเหลือเกิน พอ2 นาทีแล้ว โอเคผมทำคลิปแยกเลยกันรู้สึกว่ามันจะนาน มา ครับเจก็ขอฝากกดแชร์กดไลค์กด subscribe ด้วยครับเพื่อเป็นกำลังใจช่องผมก็นะอันนี้คือต้องเปย์นะไม่เปย์ไม่ได้นะกี่บาทดูสิ อันนี้รีรันใหม่ก็ต้องเติมใหม่หรือเปล่า โอ้ยโหดเกิน หัวสีทอง799ไม่ไหว เต็มที่ 3,000 กว่าบาทเต็มแม็ก ครับก็มันเช่นเคยครับ <laughs> ก็ฝากกดแชร์กด subscribe อีกทีครับเพื่อกำลังใจช่องผมครับก็มาต่อคลิปต่อไปนะสุ่มนางเนี่ยก็จะวันนี้ bye bye ไปก่อนครับกี่คลิปนะครับติดต่อต่อไปเลย bye bye ครับ